ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตไม่เหมือนเดิม จิตใจเปลี่ยนไปในทางที่สงบกว่าเดิม อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณบอกว่าคุณก้าวสู่ความเป็นอริยบุคคลขั้นแรก นี่คือแสงธรรมนำชีวิต รู้ทันความคิด ใช้สตินำทางใจ มาลองเช็คกัน ห้า สัญญาณนี้คุณมีหรือยัง สัญญาณที่หนึ่ง ศรัทธามั่นคง คุณเชื่อมั่นในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ไม่ใช่เพราะงมงาย แต่เพราะเข้าใจด้วยปัญญา และไม่หวั่นไหวไปตามความเห็นต่าง สัญญาณที่สอง เห็นตามความจริง คุณเริ่มเห็นสัจธรรมว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน ชีวิตไม่ได้ถูกมองเหมือนเดิมอีกต่อไป สัญญาณที่สาม ลดความยึดมั่นในตัวตน ความเห็นว่าตัวตนสำคัญค่อยๆเบาลง คุณเริ่มปล่อยวาง ไม่ยึดว่าต้องเป็นของฉันทุกอย่าง สัญญาณที่สี่ ศีลบริสุทธิ์โดยไม่ฝืน คุณรักษาศีลได้ด้วยใจ ไม่ใช่เพราะกลัวโทษ แต่เพราะไม่อยากเบียดเบียนใคร ความสงบในใจเกิดขึ้นเอง สัญญาณที่ห้า ไม่สงสัยในทางธรรม คุณมั่นใจว่าเส้นทางนี้คือทางพ้นทุกข์ ไม่ลังเลไม่ถามว่าจริงหรือเปล่าเหมือนเมื่อก่อน นี่เป็นเพียงสัญญาณ ไม่ใช่การตัดสิน แต่ถ้าคุณเริ่มมีสิ่งเหล่านี้ในใจ ถือว่าคุณเดินมาถูกทางแล้ว อย่าหยุดปฏิบัติ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นของที่จะรู้และเห็นได้เฉพาะตน
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปครั้งถัดไปด้วยนะคะ